กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการของเราค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ นั่นก็คือช่วง WISDOM CLOSE UP นั่นเองนะคะ ช่วงนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าเราจะมีทางด้านของ เทคโนโลยีดีๆนะคะประจำวันจันทร์เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีดีๆนะคะ
ค่ะ
ที่จะนำมาฝากกันโดยเฉพาะค่ะทางด้านของเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนค่ะว่าคุณเบนะคะ
ค่ะ
จะนำมาฝากแบบเต็มที่เลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะวันนี้เราจะมีอะไรใหม่ๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้าง ไปติดตามได้กับคุณสหรัฐชุมดวงหรือว่าคุณเบค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วง WISDOM CLOSE UP สัปดาห์นี้เบจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวสารเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลกของเราตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับสำหรับสัปดาห์นี้เบจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าสมาร์ทโฟน 3 มิติเครื่องแรกของโลก และไปรู้จักกับรถยนต์บินได้รุ่นใหม่ในปี 2014 นี้ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมกับข่าวสารเทคโนโลยีอื่นที่เกิดขึ้นในทั่วทุกมุมโลกของเรากันครับ บริษัทผลิตโทรศัพท์ในประเทศจีนเปิดตัวสมาร์ทโฟนออกมาในรูปแบบโฮโลกราฟิก ซึ่งแสดงผลออกมาในรูปแบบ 3 มิติเป็นเครื่องแรกในโลก ซึ่งมีขนาด 5.5 นิ้ว ความละเอียด 1080p ความจำ 32 GB ตัวเครื่องมีสีขาว สีดำ และสีเทา คาดว่าจะออกวางจำหน่ายในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ โดยมือถือเครื่องนี้มีชื่อว่า eStar Techie One ครับ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.5 นิ้ว และความละเอียด 1080p พร้อมกล้องถ่ายภาพขนาด 13 ล้านพิกเซล พร้อมแบตเตอรี่ 2,500 มิลลิแอมป์พื้นที่ 32 GB และหน่วยความจำ 2 GHz แรม 2 GB ครับ โดยมือถือเครื่องนี้จะสามารถสร้างภาพ 3 มิติลอยตัวขึ้นมาเหนือจอภาพได้ ซึ่งกระบวนการสร้างภาพ 3 มิตินี้ถูกเรียกว่าโฮโลกราฟิก จะสามารถใช้งานร่วมกับเกม คลิปวิดีโอ และการฟังเพลงต่างๆ โดยเราจะสามารถควบคุม interface ต่างๆ ผ่านระบบ 3 มิติได้เลยครับ สมาร์ทโฟน eStar Techie One คาดว่าจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้ แต่เฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้นนะครับ อย่างไรก็ดียังไม่มีการระบุราคาที่แน่นอน และยังไม่มีรายงานว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะขยายพื้นที่จำหน่ายไปยังประเทศต่างๆ หรือไม่ เราคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับใครที่ติดตามข่าวในแวดวงมือถือคงจะคุ้นเคยกับชื่อ MediaTek กันเป็นอย่างดีแน่นอน โดยล่าสุด MediaTek เปิดตัว CPU รุ่นใหม่สำหรับมือถือเรือธง และเป็น CPU ตัวแรกของโลกที่รองรับหน้าจอความละเอียด 2K เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา บริษัท MediaTek ผู้ผลิตชิปบนมือถือชื่อดังจากไต้หวัน ได้ทำการเปิดตัว CPU MT6795 ซึ่งเป็น CPU สำหรับมือถือเรือธงรุ่นใหม่ เป็น CPU 64 บิต 8 คอ มีความถี่อยู่ที่ 2.2 GHz พร้อมด้วยเทคโนโลยี Copilot ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและการจัดการความร้อนของ CPU สิ่งที่น่าสนใจของ CPU รุ่นนี้คือ รองรับการแสดงผลบนหน้าจอความละเอียด 2K รองรับแรมแบบ LPDDR3 Dual Channel ความถี่สูงสุด 933 เมกะเฮิรตซ์ และรองรับการถ่ายวิดีโอและเล่นวิดีโอแบบ Ultra HD ทั้งนี้ MediaTek บอกว่าสินค้าที่จะใช้ CPU MT6795 น่าจะเริ่มออกวางจำหน่ายในช่วงปลายปี 2014 นี้ สำหรับใครที่ต้องการสัมผัสความแรงของสมาร์ทโฟนผ่าน CPU รุ่นนี้ ต้องเก็บเงินไว้รอกันเลยนะครับ เรื่องรถยนต์บินได้คงจะเป็นความฝันของใครหลายๆคน แต่ล่าสุดก็เริ่มมีผู้พัฒนายานพาหนะรูปแบบดังกล่าวมากขึ้น อย่างเช่นเทอราฟูกิอาที่พัฒนารถยนต์ให้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเครื่องบิน พร้อม take off ภายในเวลาไม่กี่อึดใจ พาหนะดังกล่าวมีชื่อว่าพาวี เป็นพาหนะที่สามารถใช้งานได้ดีทั้งวิ่งบนท้องถนนและบนฟ้า ตัวรถออกแบบให้มีรูปทรงลู่ลม มี 3 ล้อ โดยมีล้อหน้า 1 ล้อ ส่วนล้อหลังสามารถปรับเอนเพื่อเข้าโค้งเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ ส่วนตัวเครื่องยาว 4 เมตร กว้างและสูง 1.6 เมตร ภายในห้องโดยสารรองรับเพียง 2 คนเท่านั้น ตัวเครื่องสามารถดัดแปลงสลับไปมาระหว่างรถยนต์กับเครื่องบิน ภายในระยะเวลาเพียง 10 นาที โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์อื่นใดเพิ่มเติม ด้านการขับขี่ใช้เครื่องยนต์กำลัง 230 แรงม้า ทำความเร็วสูงสุดบนพื้นที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำความเร็วจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 8 วินาทีเท่านั้น มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง 12 กิโลเมตรต่อลิตร วิ่งได้ไกลถึง 1,200 กิโลเมตรต่อน้ำมัน 1 ถัง ส่วนการบินนั้นใช้เทคโนโลยีใบพัดแบบเฮลิคอปเตอร์เข้าช่วย จึงสามารถทำความเร็วได้ดี และมีระยะทางขึ้นลงสั้นกว่าเครื่องบินทั่วไป โดยทำความเร็วสูงสุด 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระยะ take off 165 เมตร ใช้ระยะทางลงจอด 30 เมตร และบินได้เป็นระยะทางสูงสุดถึง 500 กิโลเมตร ทั้งนี้ผู้ผลิตยังไม่ได้ประกาศราคาและช่วงเวลาจำหน่ายของพาหนะสุดล้ำดังกล่าว ใครที่สนใจก็ต้องรออดใจกันสักหน่อยนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารเทคโนโลยีที่เบนนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในสัปดาห์นี้สำหรับสัปดาห์หน้าเบจะมีข่าวสารเทคโนโลยีอะไรมาอัปเดตอีกนั้นต้องรอติดตามในช่วงของ WISDOM CLOSE UP ครับ วันนี้หมดเวลาของเบแล้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
เห็นแล้วก็น่าทึ่งนะคะชอบอันไหนคะโทร
ใช่ค่ะ ชอบสมาร์ทโฟนที่เป็นสามมิติอะ
ใช
ใช่
ใช่ช่อบเหมือนกันเลยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอะไรที่เคยอยู่ในภาพยนตร์ที่เราเคยดูเมื่อก่อนทุกวันนี้เนี่ยมันทยอยทยอยทยอยออกมาเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ แต่ไม่อยากให้มีแบบว่าปีศาจเป็นหุ่นยนต์ล้างเผ่าพันธุ์อันนี้ไม่อยากได้นะ
<laughs>
<laughs> ไม่อยากให้เหมือน
อาจจะถ้าอันนั้นไม่อยากให้ออกจากภาพยนตร์มา
<laughs> ไม่อยากไม่อยาก
อยู่ในนั้นดีกว่านะคะเอาละค่ะวันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีดีๆที่คุณเบนำมาฝากนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวช่วงหน้าเรามีน้องนักศึกษาจากในส่วนของคณะที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องโลจิสติกนะคะปีหน้าเปิด
ค่ะ
AEC แล้วโลจิสติกก็เป็นเรื่องที่จะต้องคำนึงถึงเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาฟังมุมมองของน้องนักศึกษากันช่วงหน้าค่ะ
RSU Wisdom TV
ทีวีแห่งมหาวิทยาลัยรังสิต
เปิดคลังความคิดจากขุมพลังแห่งปัญญา